น้องมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากหนองแขมค่ะ
น้องรู้จักร้านพี่ได้ยังไง
ตามมาจาก TikTok หนูเห็นคลิปใน TikTok ค่ะ
เหมือนน้องเคยคุยคุยทักในข้อความมาด้วย
ใช่ค่ะสอบถามในข้อความมา
เห็นบอกว่าเขาสายตาสั้นเยอะเลย
เยอะเพราะว่าเห็นในคลิปอะที่พี่ลงอะค่ะเป็นค่าสายตาที่เยอะแล้วมันมันเหมือนกับหนู
อันนั้นคือสั้นพันห้านะ
ใช่ค่ะหนูก็คิดว่าเพราะหนูใส่คอนแทคเลนส์พันสองไงคะหนูก็คิดว่าค่าสายตาหนูต้องสั้นมาก
ใกล้เคียงกับเขาแน่
ใช่หนูก็เลยแบบ ทักทักสอบถามมาเบื้องต้น
อ๋อแต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสายตาตัวเองสั้นเท่าไหร่
ยังไม่ทราบค่ะ
ลองวัดสายตาเลยปะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวรู้เลย
ว้าวมาก
สายตาสั้นสองพันเดี๋ยวให้ลองสักหลายๆระดับเลย
โอเคค่ะ
พันห้า มันชัดอยู่แล้ว ต้องมาพร้อมความสบายตาด้วย
โอเคนะคะพี่แล้วมันก็ สบายตารู้สึกว่าเออ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้น้อยลงกว่าเดิมใช่ไหมคะ
น้อยลงกว่าเดิม
อันนี้ก็สบายตา
สบายกว่าเมื่อกี้ไหม
สบายกว่านะคะ
ใส่ไว้แป๊บนึงเลยครับนั่ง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 ใส่แบบสบายๆเลย เพราะว่าแว่นค่าสายตาเยอะๆอย่างเงี้ยใส่แป๊บเดียวไม่รู้
ลองใช้เวลาให้มันปรับใช่ไหมคะ
ต้องใส่สักพักหนึ่ง อ่าให้มันรู้ให้เรารู้ว่าเราไหวกับมันไหมไง ได้ได้แว่นเราก็ใส่แว่นเยอะๆนะครับ
มัน ได้ค่ะ
ลองไปดูกรอบแว่นดีกว่าครับ นี่ผมแนะนำกรอบแว่นอันหนึ่ง
ค่ะ
ใส่เลนส์สั้น พันสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็หนาแต่หนาไม่มาก
อุ้ยเบาอ่ะ
อืมเอออันนี้กรอบแว่นเบาหน่อย
อันเนี้ยพี่
อันนี้ยืนยันค่าสายตาอีกที หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โอเคค่ะพี่ สบายตา
เดี๋ยวเดี๋ยวงานเสร็จแล้วจะให้ผมส่งไปให้หรือว่าจะมารับเอง
ส่งได้ส่งส่งให้พี่ส่งให้ดีกว่า
น้องอยู่บางแขมน้องทำอะไรครับ
หนูค้าขายค่ะ
ขายอะไร
ขายลูกชิ้นปิ้ง
อยู่ตรงไหนบอกเพื่อนๆไปเลยครับ
อยู่เพชรเกษมร้อยสิบหกค่ะ
เพชรเกษมร้อยสิบหกนะครับ หนองแขม
หนองแขม
ไปอุดหนุนก็ได้ <laughs> โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่มีค่ะหนูเป็นร้านปกติร้านธรรมดาค่ะร้านค่ะร้าน
อ๋อ
ร้านแบบทั่วไปธรรมดาไม่ไม่ไม่มีชื่อร้าน
อ๋อโอเคโอเค